กลับไปเรื่อง April Fool's Day สักนิดหนึ่งที่จริงนะ
ใช่แล้ว
มันก็เป็นจารีตมันก็เป็นจารีตที่เอามาจากฝรั่งลอกมาจากฝรั่งเหมือนวันวาเลนไทน์ก็ลอกมาจากฝรั่ง
เรารับไง เรารับทุกชาติเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีวัฒนธรรมอะไรไง เรารับได้หมดค่ะ คนไทยรับได้ค่ะ
หนึ่งเมษายน April Fool's Day ก็คือวันโกหกโลกนะฮะปีหนึ่งมีหนึ่งวัน
ใช่ค่ะ วันอำกันได้
ที่
แกล้งกันได้โพสต์
ที่ฝรั่งเขายกให้เป็นวันอำกันได้อย่างสนุกสนานไม่ผิดไม่ถือ
ไม่ผิดไม่โกรธ แต่บางคนก็โกรธเนาะ โดนแรงๆ อืม
มันอยู่ที่คุณอำแบบไหนอะ
ใช่
ทีนี้ประเทศไทยก็หยิบฉวยเอาไอ้เรื่องดีทั้งนั้นมาเป็นแบบอย่าง
<laughs> ดูน้ำเสียง ดูน้ำเสียงนะ เรื่องดีทั้งนั้น
อ่ะ ยกตัวอย่างวันวาเลนไทน์ของฝรั่งความหมายมันก็ดีนะ
วันแห่งความรัก
ก็ดีนะ
ก็ดีนี่ แล้วยังไงอะคะ
มาถึงประเทศไทยวันเข้าม่านรูด
โอ้โห เศร้าเลย เศร้าเลย นี่ทำไมไปบัญญัติศัพท์แบบนี้เนี่ย
มาถึงประเทศไทย มาถึงประเทศไทยวันเข้าม่านรูด
โอ้โห นี่บัญญัติศัพท์เป็นแบบนี้เลยเหรอ
คุณจะเสียเวลาไปทำไมอ่ะ
อย่าสิ อย่าไปเพาะบ่มคำแบบนี้บ่อยๆ เดี๋ยวคนก็จดจำคำนี้
อ๋อเหรอ
<laughs> อะไร มันก็มาอยู่แล้วเนอะ
เขายังจำไม่ได้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
เอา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 
อ่ะ April Fool Day
เอาละครับกลับมาที่ April Fool's Day
ค่ะ
ว่ากันที่จริงนะมันจะมันจะโกหกกันอะไรอย่างไรก็แล้วแต่แต่โกหกแบบฝรั่งเขาก็มีจารีตเขาก็มีวัฒนธรรมการโกหกนั่นก็คือเขามีกรอบมีความพอดิบพอดี
ค่ะ ใช่ แกล้งกันขำๆเบาๆ
จะโกหกอย่างไรก็แล้วแต่ก็แค่ขำๆสนุกสนุก
ที่ไม่ได้กระทบกับคนอื่น
แต่ว่าจะไม่ส่งผลกระทบในวงกว้างในระดับสังคมระดับประเทศประมาณนั้นแต่ประเทศไทยไม่ใช่
ใช่ ใช่ค่ะ นั่นสิ
ดังนั้นดังนั้นกองบังคับการ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดนะคะ เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือพูดตรงๆนะคะ บกปอท ตำรวจปอทนั่นแหละ
เขาก็มาเตือนนะ
เตือนล่วงหน้าเลยนะ
เขาทำเป็นอินโฟกราฟิกแล้วก็
ค่ะเป็นภาพขึ้นมาเลยเพจค่ะ
แล้วก็ส่งเข้าไปในระบบโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ช่องทางโซเชียลมีเดียตัวดี
เร็ว ไปไกลแรง
เป็นช่องทาง fake news เยอะมากแล้วก็เร็วแล้วก็แรง
ค่ะ แล้ว fake news เหมือนจริงมากด้วยนะ
นะในอินโฟกราฟิกของตำรวจปอทเตือน April Fool's Day โพสต์ข่าวปลอมแชร์ข่าวปลอมมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
โปรดทราบ โปรดทราบนะคะ มีความผิดตามพรบคอมนะคะ
ระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ค่ะ
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
หรือทั้งจำทั้งปรับอ่ะเลือกเอาจะเอาแบบไหนทั้งจำทั้งปรับ
รับทราบกันตามนี้นะครับ
อืม
ไหนๆก็ไหนๆพูดถึงวันโกหกโลกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มากันอีกข่าวดีกว่า
ค่ะ
ต่อไปนี้ก็คือข่าวใหญ่ประจำวันโกหกโลก
หนึ่งเมษายน หกสี่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่ต้องย้ำให้ชัดด้วยนะว่าปีไหนอันนี้เป็นหนึ่งเมษายนหกสี่
ข่าวใหญ่วันโกหกโลกนะฮะ
ค่ะ
สำหรับประเทศไทยนะในแต่ละปีมันอาจจะเปลี่ยนกันไป
ใช่ค่ะ
สำหรับปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะเป็นอะไรคะ
ได้แก่ได้แก่
ค่ะ
ข่าวดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ดังต่อไปนี้ครับ
นี่เลย
เอาขึ้นจอเลยนะ
ค่ะ
ดังต่อไปนี้ครับเอาขึ้นจอเลยนะฮะ
มาเลยค่ะ
สมศักดิ์เจียม ธีระสกุล
ค่ะ
ลี้ภัยหนึ่งหนึ่งสองไปอยู่ที่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสใช่ค่ะ
เป็นนักวิชาการระดับไอดอลของน้องๆของเด็กๆของลูกศิษย์ราษฎร
อดีตอาจารย์ธรรมศาสตร์ค่ะ
อดีตอาจารย์ธรรมศาสตร์
ใช่ค่ะ
ตัวไปอยู่ฝรั่งเศส
โอ้แต่
แต่ว่าพลังทางความคิดนี่เหลือๆเลย
ยังมีผลนะกับคนไทยกับเมืองไทยนะ
พลังทางความคิดนี่เหลือๆเลย
ค่ะ
เด็กๆยึดเอาเป็นไอดอลอ่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าอาจารย์ดรสุวินัยพลณวลัยน่าจะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลกระมัง
ค่ะ
เมื่อวาน ดรสุวินัยพลณวลัยก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่า
ค่ะ โพสต์ข้อความสั้นๆเลยว่าสมศักดิ์เจียมเสียชีวิตแล้วแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามรอการยืนยัน ตกลงยังไงแล้วหรือว่ารอการยืนยัน
ตกลงเสียชีวิตแล้วหรือ
หรือรอการยืนยัน
รอการยืนยันอาจารย์ครับ
เอาให้ชัด
ในเวลาเดียวกันมีนักวิชาการอิสระอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ออกมารับลูกเอ็กโคต่อทันที
ข้อความเนื้อหาเดียวกัน
นั่นก็คือ อาจารย์
เทพมนตรี
เทพมนตรี
ลิมปะพยอมค่ะ
โพสต์ข้อความสั้นๆว่า
สมศักดิ์เจียมตายไปแล้ว
เอา
อันนี้ฟันธงเลยว่าตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
เอา เอา
ซะงั้น
เล่นเอาช็อกกันทั้งประเทศนะเมื่อวาน
ค่ะ
แต่ ชั่วแค่อึดใจเท่านั้นเอง
สิบนาทีผ่านไป
ชั่วแค่อึดใจเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
อาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล ก็ได้เข้าไป
ตอบ
ตอบในท้ายโพสต์ของอาจารย์สุวินัย
ของอาจารย์สุวินัย สั้นๆยังอยู่
ว่า ยังอยู่
ยังอยู่ผ่านไปสิบนาทียังอยู่
ด้วยความเคารพครับ ภาพที่เห็นบนจอ ข้อความแรก อาจารย์สุวินัยสมศักดิ์เจียมเสียชีวิตแล้วรอการยืนยัน
ค่ะ
และ ในหน้าเดียวกันด้านล่าง อาจารย์สมศักดิ์คนที่ถูกบอกว่าเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตแล้ว
ก็เข้ามาตอบยังอยู่
ยังอยู่
ปรากฏว่าปรากฏว่าไอ้สองข้อความเนี้ย
ค่ะ
ไอ้หน้านี้ทั้งหน้าที่ปรากฏบนจอของช่องเก้านี่แหละ
ค่ะ
ถูกแชร์ต่อกันสนั่นหวั่นไหวในโซเชียลมีเดีย
แน่นอนคนมาเม้นก็เยอะนะ
แต่แชร์แต่แชร์ด้วยอาการ เสียดสีแดกดัน
ค่ะ
ถักถางเล็กๆอะไรประมาณนั้น
ค่ะธรรมดา ค่ะ
ว่ากันไป ว่ากันไป ประมาณนั้นน่ะนะครับ
ค่ะนี่คือข่าวต้อนรับวัน April Fool Day หรือเปล่าปีนี้
เมื่ออาจารย์สมศักดิ์
บอกว่ายังอยู่
เมื่อเมื่อเมื่ออาจารย์สมศักดิ์ ไปตอบใน Facebook ของอาจารย์สุวินัยว่ายังอยู่
ค่ะ
ในบัดดล อาจารย์สมศักดิ์ โพสต์ดังนั้นใช่ไหมครับอาจารย์สุวินัยก็รีบลบโพสต์
ของตัวเองที่โพสต์ไปเรื่องเสียชีวิต
แรกทิ้งเลย และทางฝั่งของอาจารย์เทพมนตรีก็รีบลบโพสต์แรกของตัวเองทิ้งเช่นกัน
เช่นกันค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามาบอกแล้วนี่ว่ายังอยู่
แต่หลังจากนั้นแต่หลังจากนั้น
ไม่จบ ไม่จบ
อาจารย์สุวินัยไม่จบอาจารย์สุวินัยก็ออกมาโพสต์อีกหนึ่งข้อความหลังจากนั้นนะว่า
ว่า
ว่า
เจ้าตัวหมายถึงอาจารย์สมศักดิ์เนี่ย เจ้าตัวเพิ่งออกมายืนยันที่เพจผมเองว่ายังอยู่ แต่เจ้าตัวคนนี้ไม่ใช่หัวโตเพื่อนเก่าของผมที่รู้จักกันมา สี่สิบ ปีเต็มแน่นอนครับ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรคะคุณดนัยคะ อาจารย์โพสต์แบบนี้
ขอโทษสักคำก็ไม่มีนะอาจารย์สุวินัยก็ขอโทษก็ขอโทษเพื่อนเก่าที่ชื่อหัวโต
เออแล้วยังไปต่ออีกนะ เออ
หรืออาจารย์สมศักดิ์สักคำไม่ได้เหรอครับอาจารย์
เอาขอโทษรับข่าวว่าผิด ยังไปต่อได้อะ
แต่ยังแต่ยังไปต่อเจ้าตัวเพิ่งออกมายืนยันที่โพสต์ผมเองว่ายังอยู่แต่เจ้าตัวคนนี้ไม่ใช่หัวโตเพื่อนเก่าของผมที่รู้จักกันมาสี่สิบปีเต็มแน่นอนมั่นใจ
ยังไปต่อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตกลงเดี๋ยวๆอาจารย์สุวินัยเปลี่ยนไปหรืออาจารย์สมศักดิ์เปลี่ยนไป
แล้วเป็นใครคะ แล้วเป็นใครคะ เออนี่ไง แล้วใครอะ
มันต้องมีเพื่อนสักคนที่เปลี่ยนเพื่อนอีกคนจึงบอกว่า
เพราะมันไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม
ไม่ใช่เพื่อนเก่าของผมที่รู้จักกันมาสี่สิบปีตกลงอาจารย์สุวินัยเปลี่ยนหรืออาจารย์สมศักดิ์เปลี่ยน
อืม เออ
แต่ใครเปลี่ยนไม่ทราบนะอาจารย์สุวินัย sorry สักคำไม่ได้เหรอครับอาจารย์
ก็ขอโทษไปใช่ไหม ก็ได้จบจบกันไป
นะ
อืม
อาจารย์เทพมนตรีอีกคน sorry สักคำก็ดีนะ
อืม
นี่ก็คือข่าวใหญ่วันโกหกโลก
ค่ะ วัน
สำหรับประเทศไทยประจำปี
วัน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันนี้ทั้งวันยังไม่รู้จะมีข่าวใหญ่อะไรแบบนี้ออกมาอีกนะคะ ต้องรุ้นกันเหมือนกันนะ
ฮะ อ่ะโอเค
ค่ะ
นะโอเค มากันที่เรื่องนี้ แต่อาจารย์สมศักดิ์เจียมเนี่ยป่วยจริงไหมจริง
ก่อนหน้านี้ป่วยเลยหายเงียบจากโซเชียลเยอะ
ป่วยเยอะไหม ป่วยเยอะไหมก็ป่วยเยอะจริง
ใช่ค่ะ หายจากโลกโซเชียลไปหลายเดือนนะ
พี่เพื่อนน้องลูกลูกศิษย์ลูกหาทางฝั่งประเทศไทยก็ห่วงกันเหลือเกินในช่วงก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ จริงป่วยจริงค่ะ
อืมเอาละครับ ระหว่างอาจารย์สมศักดิ์กับอาจารย์ประวินนะ ผมว่าอาจารย์สมศักดิ์นี่โอ้ดูแพงกว่าเยอะ
แหมใช้คำวัยรุ่นนะ ดูแพง
อ่ะโอเค